บอลบอลเบดนั่นเอง Oh my god โอ้ สิ่งจริงที่แบบ ไม่ได้หนึ่งวัน เฮ้ยเฮ้ยใช้ skill ไม่ใช่หรอ ในเราก็ทำภารกิจไปเหมือนกันนะเนี่ย Yes sir เงยเงินขึ้นมางี้รู้เลยทันทีว่าได้อะไร อ้าว ไอ้นี่เมื่อกี้ผมเพิ่งแพ้มันมา โอเค พลังจิต skill ลูกรัก ปืนลูกซอง skill ลูกรัก เฮ้ย ปืนลูกรัก มา ดาบที่ไม่ชี้ดื้อมา เลือกทีมดีกว่าอ้อยเดี๋ยวผมจะปราบพวกคุณเลยครับ Easy S What สีแดงไหมครับบ้าง มีอายคนนั้น พลังจิต สเต็ป สเต็ปบอกเลยไปสเต็ปสเต็ป แตก ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกแข็งแกร่งไม่ได้แข็งแกร่งเกิน แตก นูบนูบ <laughs> รู้สึกติดปากแล้วว่ะ ลงเดี่ยวดีกว่า เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเขาเบเวอร์เลยนะ กูจะโดนหนึ่งหนึ่ง จะไม่ได้ ขอหนึ่งหนึ่งบ้าง จะขึ้นเป็นที่หนึ่งให้ดูคอยดู สเต็ป ปรมาจารย์ แกไม่มีสิทธิ์ ชิดเก มันทำทรงตึงเหมือนกันไหมอ่ะ What อะไรวะ กดแล้วไม่ใช่ลื้อตามหลักเราต้องกด Money I have money ฉันมี money จะสามารถทำได้ทุกอย่าง <laughs> money คือทุกสิ่ง ครับอยากได้ skill ดึงมันจุ๊บหน้าผาก เพราะว่าโมเกนมันก็อยากได้เหมือนกันแต่ไม่อยากได้ตอนนี้ไงล่ะ มานี่ ไม่รู้รับเพื่ออะไรอ่ะรับไปก็ไม่ได้อะไร รับไปก็ไม่ได้อะไรโอ้ยจุกเลย เออรู้สึก มีมามีมามีมาเฮ้ยไม่ใช่ติดลิขสิทธิ์ แฮ่25 ทีเองอ่ะกากอ่อน สิ่งนี้สงสัยเราต้องเดินโชว์ดูสเต็ป เอา <laughs> เกี้ยงแม่งอ่ะ จูไปกูปเจอเลยเพิ่มความเร็วมากขึ้นลด cooldown ต่ำลง ดูสิว่ามันจะลด cooldown ต่ำลงไหม ความเร็วเพิ่มขึ้นจริงไหม แต่ อ่อนหัดว่ะ มันรอ Shadow Step ผมค่อยวาร์ปเข้าไปใกล้ๆ What? วัดไปไหนครับพี่ ผมไม่รู้เรื่องอะไรครับพี่ What? วันมันไปไหนวะแล้วไม่ มัวแต่ดู skill เยอะเกิน ทำให้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกค่อยๆใจเย็น เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้นนะ โอ้ใช่ไหนไม่ควรลองโอ้ ไม่เอาเงินมา ฉันสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อเงิน ใช้ step นี้มากกว่า ซื้อมาไม่เคยใช้เลยวะ ต้องใช้ จะเล่นจะเล่นจะเล่น What? ลีลาลีลา จำไว้ในสมองเลยแล้วเราลีลาเกิน จำไว้ในสมอง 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 เราลีลาเกินไป ตลอดกาลละนาน เราลีลาเราลีลาเราลีลาเกินไปเร็ว สงสัยถ้าได้ skill นี้แล้วเราก็จะได้พอใจแล้วมั้ง skill นี้กูไปรีวิวแล้วกัน ตีบอล200ทีในเซิร์ฟเวอร์นี่ สู้ๆ confirm อันนี้มีกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย ห้าหก เจ็ด คนบ้าบอในเซิร์ฟเวอร์นี้มี7คนฮะมีไปได้ไงอีกวะเนี่ย เฮ้ยบัสเบล อะไรของนาย เอากระบองเพชร กระบอง ไม้เกสบอลไอ้ไม้เบสบอลธรรมดา เอาเงินมา ไม่จริงอ่ะ ก็เลย skill กระโดดทั้งเกมคอยดู ไม่เอาไม่เอาเราปฏิเสธแล้วการเล่นกระโดดไม่น่าเบื่อมาก ตีดีวะ ตีมาหาป้ามึงก็เลยนะป้าเองอ่ะ ไม่ไปตี ไม่หวั่นว่าหา แตก อ่อนหัดครับมาก อ้าว วัด กดแล้วไม่ติด แค่มาบาทตกมาให้ภูมิน่าภูมิใจมาก ทำไมไม่ติดวะ Yes sir งั้นก็พาทีมชนะวะ เออ ทีมดีกว่าทีมครับทีมครับพี่อย่าเลิกเลิกตัวนั้นเลยกูพี่เดี๋ยวกูพี่ เกซู นี่สิ่งที่ท่านต้องการ โอเคใจเย็นสูดลมหายใจเข้าแล้วเราจะเล่นคอมกันเงียบๆใช่ขอโทษ ไม่ลงมาเล่นอะไรคอมแบบไร้สาระ นั่น ไม่ต้องเป็น เราด้วย Yes sir ตีดีตีดี ทำไมเราไม่ชอบกดตีวะ ผมก็เริ่มสงสัยตัวเองแล้วเหมือนกันทำไมไม่ชอบกดตี ทำไมเรากล้าขนาดนี้เนี่ย ต้องหามีดดีๆเช่นกันนะ
<laughs> พี่ไปขับรถนะ
ไม่เอา
พรุ่งนี้นะ
ขออัดคลิปก่อน เดี๋ยวไม่มีคลิปลง YouTube พูดอะไรไม่รู้ลืมไปละ
ที่ก็กดแล้วก็ขับตรงนี้ใช่ไหม รูปปุ่มเนาะพี่อ๋อ
ใช่
ปุ่มที่กดช็อตถ่ายรูปนั่นนะ
Yes Hey what's up bro เมื่อกี้ผมแค่คงจะพอนิดหน่อย รู้สึกสีแดงอ่อนยังไงไม่รู้ มาดิ ฮอตบอล อ่าฮ่าได้โดนบิดนะได้ โอ้ย โดนบิดได้ไง เชียงแม่งอ่ะโดนบิด <laughs> จะพูดเลยไม่รู้ลืมไปแล้ว สามารถบ้าบอ โคตรน่าเบื่อเลย ตายกากโง่ ไม่ใช่ผู้เล่น โหด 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 พูดอะไรเนี่ย อ้าปากค้างเลยแพ้ยับอะ สงสัยต้องเอาดาบนักรบต่อสู้ What? อ้าว มันจะแช่ทำเพื่ออะไร โดด โดด รอก่อน แตกสมหน้า เฮ้ย กดไม่ออก หรือว่าเรากดตีโง่เอง ช่างแม่ง ตายเถอะ ถ้าผมไม่ชนะ ช่างแม่ง ไม่เล่นละ
สวัสดีครับทุกคน
ช่างแม่ง ปิดคลิปแม่งเลย